สวัสดีครับทุกชมทุกท่านผมอยู่กับผมมินบอยนะครับวันนี้เราจะมาเล่นเกม Ride to a Giga Noob
Un video más, mi gente.
ว้าว
Me gustaría saber desde dónde tú pierdes el tiempo viendo mi video.
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยกดทำไมกดอะไรอะน้อง นะครับผมก็ เราจะทำการขี่รถไฟไปหา Giga Noob ซึ่ง ทำไมต้องปั่นคนด้วย โอ้ยปั่นไม่ได้
Yo quiero Taco Bell.
เฮ้ยทำไมต้องปั่นด้วยไหม ตอนนี้เรากำลังโดนปั่นนะฮะ ซึ่งเขาไม่เราเล่นนะฮะ เขาจะกดรัวๆให้เรานะฮะ ไม่รู้เพื่อเฮียอะไรนะฮะ โอเคฮะตอนนี้เราก็ไปได้ปกติเรียบร้อยแล้วเรากำลังขี่รถไฟไปครับ โอเคตอนนี้เรารอดจากพวกเขาแล้วนะ ซึ่งพวกนี้ก็จะมาพยายาม ปั่นอยู่เรื่อยๆนะฮะในการมานั่งรถไฟเรานะฮะแล้วก็ปรับความเร็วนะฮะ ตอนนี้เราก็ พยายามต่อต้านนะฮะ ตอนนี้เรากำลังจะรอดนะครับ เรามาดูแชทกันนะฮะ รู้สึกเหมือนจะโดนป่วนกันเยอะอยู่พอสมควร แล้วก็จะ นี่ครับ ไปเรียบร้อยเราจะเพิ่มความเร็วนิดนึง กำลังนั่งรถไฟไปชิวๆ ผมว่าจะไม่มีใครตามมา สองคนนั้นฮะ รถไฟไม่มีคนนั่ง สุดยอดจริงๆ ตอนนี้ฮะเรากำลังขึ้นทางขึ้นนะฮะ ใกล้ขึ้นแล้วฮะแล้วกำลังชนกันครับ แล้วรถก็จะคว่ำครับจะชนกันแล้วครับ เพราะว่าคันข้างหน้าเขาช้านะฮะ นี่รถไฟกำลังชนกันนะฮะ เป็นอะไรที่ฟันนี่มากนะฮะ โมเมนต์นะครับ เฮ้ย มีขับรถด้วยนะแต่รถพวกนี้ไม่รู้ทำไมฮะรถพวกนี้มัน ก็รู้กันอยู่ครับ โอ้มีเสียงด้วย
สุดยอดมากครับ เสียงรถ รถมันกองอะไรกันเต็มเลย สุดยอดมากครับนี่ครับกิก้านูหัวไปไหนไม่รู้ไม่ได้ปรับสุดนี่ฮะหัวนะฮะกิก้าเบคอนนะฮะถือดัมเบลด้วยตอนนี้ฮะเราถึง
power นะฮะ เอามีคนหายเดี๋ยวจะรถ มีคนกำลังตามมานะฮะ จะเพิ่มความเร็วให้คันข้างหน้านะฮะแต่เพิ่มไม่ได้ นี่เรากำลังไปนะครับ คันข้างหน้า ไม่มีคนขับ ซึ่งกำลังตามตูดนะ แล้วก็มีคันข้างหลังตามมา ใครไม่รู้มาเร็วมาก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมาปั่น มันมาปั่น มันมาปั่น รถเวนมันมา มาแล้ว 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 มันมาแล้ว มันมาแล้ว มันมาโดดใส่แน่เลย ผมรู้เลย มันมาโดดใส่ ชัดเจน ไอ้นี่มัน คุณสือใบบีโบโบ คุณสือใบบีโบโบ อย่านะ อย่ามาใกล้ คงเรียกไม่ได้ เพราะมันไม่มีความใกล้เลย เรากำลังไปเรื่อยๆ อ่ะฮะ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ กำลังขึ้นทางขึ้นเรื่อยๆนะ แล้วเสียงรถก็มาอีกแล้ว ไม่รู้มาจากไหนเหมือนกัน แรงมาก เนี่ยใกล้ถึงแล้วครับ ต้องวนอีกประมาณหลายโค้งอยู่ แล้วก็ได้ยินเสียงม้าอีกแล้ว ตอนนี้ครับ เราก็จะไปเรื่อยๆ ไปอีก ใกล้ถึงแล้วนะครับ อีกนิดเดียว นี่ นี่ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ